สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ วันนี้นะคะแม่นุชก็อยู่ในสวนค่ะ จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต พืชผักสวนครัวนะคะ ที่แม่นุชปลูกไว้ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเคยทำคลิปตอนปลูกให้ดูแล้ว เดี๋ยวทีนี้ก็มาดูกันว่า ตอนนี้นะคะ งอกงามงอกเงยหรือว่าตายไปแค่ไหนบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาค่ะ ทีนี้ก็มาดูกันนะคะว่าผักที่แม่นุชหว่านไว้ปลูกไว้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสะระแหน่ค่ะ ปลูกง่ายมากที่นี่สำหรับที่นอร์เวย์สะระแหน่ปลูกไว้ครั้งเดียว ก็จะงอกกลับคืนมาแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ ตัดภาพมาที่นี่ ที่แม่นุชหว่านเอ่อเม็ดคะน้านะคะ คะน้าแล้วก็กวางตุ้งไว้ ก็จะเหลือแค่ตอเขียวๆเล็กๆแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่าหอยทากค่ะที่แม่นุชเคยทำคลิปถ่ายให้ดู กินไปเหลือแค่เหลือแค่เป็นตอแบบนี้คงไม่มีอนาคตต่อไปแล้วอะนะคะ แล้วก็นี่ ผักชีค่ะ ยังเป็นเม็ดเหมือนเดิมไม่งอกไม่เงยไม่งามอะไรไปไหนเลยนะคะ ตัดภาพมาที่ต้นหอมค่ะ ก็มีงอกมาประมาณนี้แต่ไม่ค่อยงามนะคะ ไม่งามเท่าไหร่ แล้วก็มาดูที่นี่ค่ะ แปลงสตรอว์เบอรี่นะคะ ที่แม่นุชย้ายต้นกล้ามาปลูกไว้ตรงนี้ก็กำลังนี้ติดผลแล้วนะคะ เริ่มเป็นสีเหลืองๆ อีกไม่นานไม่รู้ว่าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะสุกแล้วนะคะสำหรับสตรอว์เบอรี่ค่ะแม่นุชพาเพื่อนๆมาอัปเดตที่แปลงสตรอว์เบอรี่นะคะ นี่จะให้ดูว่าดกมากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะตายไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็ยังติดลูกให้ค่อนข้างจะดกลูกโตมากเลยค่ะ นี่แม่นุชให้ดูว่าดกแค่ไหนนะคะสำหรับแปลงสตรอว์เบอรี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่นุชจะพาไปดูแปลงสะระแหน่ไทยนะคะ สะระแหน่ไทยทางนู้นคืองามมากทีนี้ก็มาที่แปลงนี้ค่ะ จะเป็นสะระแหน่ไทยนะคะ ที่แม่นุชเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่าอยู่กับแม่นุชมา สิบสองสิบสาม ปีแล้วนะคะ ก็จะเป็นนี่ ปลูกไว้แค่ครั้งเดียวค่ะ พอหน้าหนาวเขาต้นเขาก็จะยุบลงไปนะคะ แล้วก็พอถึง spring summer ก็จะงอกงามกลับคืนมาใหม่แบบนี้เลย ก็เป็นสะระแหน่ไทยที่ปลูกได้งามมากที่นอร์เวย์นะคะแล้วแม่นุชก็จะพาไปดูถั่วลันเตาค่ะ วันนี้แม่นุชเพิ่งจะทำเอาไม้มาให้เขาเกาะแบบนี้เนาะ เอิ้นบ่ถือคือกันจ้ะ ภาษาอีสานเอิ้นว่าสักข่างนั่นเองจ้ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นถั่วลันเตาที่แม่นุชปลูกไว้ค่ะ แล้วก็คะน้าแล้วก็กวางตุ้งที่หว่านไว้ตรงนี้คือโดนหอยทากกินไปหมดเลยค่ะนะคะ แล้วก็จะให้ดูนี่ ปลาปลื้มกับสะระแหน่ค่ะ ผักหอมอีโปเนาะ งามงามจ้ะยังวะนี่แม่นุชเพิ่งจะซักข้างถั่วลันเตาจ้ะ นี่ ก่อนที่จะไปดูถั่วลันเตานะคะ แม่นุชก็จะให้ดูมันฝรั่งค่ะ ที่แม่นุชพาเพื่อนๆมาปลูกในคลิปที่แล้วๆมานะคะ ก็งอกขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะเป็นนี่ถั่วลันเตาค่ะ เริ่มออกดอกแตกยอดแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ ถั่วลันเตาของแม่นุชนะคะ นี่นี่นี่ภูมิใจนำเสนอค่ะ ก็เป็นเม็ดที่เก็บมาจากหลายๆปีที่แล้วอะนะคะ แม่นุชก็ปลูกเท่าที่มีนะคะ ไม่ได้ซื้อเม็ดพันธุ์อะไรใหม่มากมาย ก็คือเก็บจากที่ปลูกไว้นะคะ ก็จะเป็นถั่วลันเตานะคะ แม่นุชก็ปลูกปนๆรวมๆกันทั้งแบบกินเม็ดแล้วก็แบบกินได้ทั้งลูกนะคะ เพราะว่าแบบที่กินเม็ดน่ะ เปลือกเขาจะแข็งค่ะ นี่ แม่นุชเพิ่งจะซักข่างไปเนาะ เอิ้นภาษาไทยบ่ถือคือกันจ้ะเป็นยังไงบ้างคะ แม่นุชพาเพื่อนๆมาอัปเดตผักสวนครัวที่แม่นุชทำคลิปปลูกไปแล้วก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะ หลายๆอย่างก็เจอเจ้าตัวสไนล่ะหรือว่าเจ้าสเนลกินไปเรียบนะคะ คะน้ากวางตุ้งคือไม่เหลือหรอเหลือเป็นตอนิดเดียว การปลูกผักที่นี่ก็จะมีเนี่ยแหละค่ะ หอยทากนี่แหละคือศัตรูตัวกินผักนะคะ สำหรับสะระแหน่แม่นุชก็งามมาก อยู่กับแม่นุชมา สิบสองสิบสาม ปีแล้วนะคะ ซื้อมาจากร้านไทยก็ชำขยายพันธุ์ไปเรื่อยแจกเพื่อนๆไปเรื่อย แล้วก็สตรอว์เบอร์รี่ค่ะกำลังออกลูกติดผลเลยนะคะ แตกแขนงมาแม่นุชก็ตัดเขาแยกนะคะ แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถั่วลันเตาค่ะ ที่แม่นุชเก็บเม็ดพันธุ์มาจากปีที่แล้วนะคะ ก็งอกงามดี ปีนี้แม่นุชคิดว่าจะกลับไทยแต่ไปๆมาๆก็ไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่าติดปัญหาหลายอย่างเหมือนกันก็เลยไม่ได้ปลูกอะไรมากมายนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะแม่นุชพาเพื่อนๆมาอัปเดตมาดูสวนผักผักสวนครัวเล็กๆของแม่นุชนะคะแม่นุชก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะ เพื่อนๆแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ อยากจะให้แม่นุชทำคลิปอะไร ก่อนจากไปทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ สำหรับวันนี้คลิปนี้คุณแม่ขา Channel กับแม่นุชก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ บายค่ะ บาย